ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ผมไม่ขึ้นเฉยๆอ่ะ
ผมผมไม่ขึ้น
มองคุยแล้ววะ
พี่ก็
มึงรู้ป่าวว่ามึงเป็นคนติดบุหรี่อ่ะ
พี่ก็ต้องให้คนไอ้นี่เด็กแล้วก็ให้ไปเปลี่ยนปุ่มไง
ชอบบุหรี่คนอื่นอ่ะ
ให้คนไปเปลี่ยนปุ่มอ่ะใช่
อะไรแบบเป็นไร มึงจะได้เห็นหน้าจะได้เห็นหน้า
อ๋อแล้วไหนบอกว่ายังไม่ขาย
อะไรวะรู้เรื่องอะไรวะ
ไม่เกินไม่เกินไอ้โคกมาที่เล่นวาโลอยู่
ไปขายดิป้าเอาไปขายแบบขายขายแบบขายคนอ่ะ ไอ้เหี้ยโก้ไอ้กะลาบอกว่าให้มาพูด
อ้าวอ้าวพี่
ตู้ตู้
ครับ
ดีนะแก๊งเรามีผู้หญิงคนเดียวถ้ามีสองคนอาจจะทะเลาะกันน่ะ
อ้าวทำไมอะพี่
อ้าวทำไมงั้นนะพี่
ไม่รู้อ่ะ
นั่นกูว่าเลย
นั่นนั่นนั่น
กูขอกูขอกูขอมองไปทางนู้นเลยนะ
นั่น
กูขอกูขออะไร
นั่น
กูขอมองกูขอมองไปทางนู้นกูขอมองทางนู้น
เอาใช้ว่าหลายคนดีกว่าใช้คำว่าหลายคนดีกว่า
นั่น
ใช้ว่าหลายคน
นั่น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 
ไก่ไก่ไก่ขันไก่ขันไก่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 ขัน
เต็งว่ะอึดอัดว่ะเย้ย
นี่คืออีกเชี่ยแว่น
แจ้งอะไรวะ
ถึงอะไรมึง
แต่มึงไม่ใช่ผู้หญิงนี่เป็นเป็นผู้ชายนี่
นี่ไงเนี่ย
แต่ว่าคือเมื่อกี้เขาพูดอะไรกูไม่ได้ทันฟัง
ชายล้วนไม่ใช่
เป็นกระเทยค่ะ
อย่าแอปอย่าแอปอย่าแอปกระเทยอย่าแอป
คือมึงชอบแอปเหรอ
ก็หนูแบบเท่านี้อ่ะ
อ่ะพี่ค่าอะไรอ่ะขอบคุณครับ พี่โอ้โหพี่ พี่ค่าอะไรอ่ะ
แว่นถ้ามึงได้รู้อะ
เอาพี่ขอบคุณครับมา มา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 
กลับมากลับมาสิบสามสิบสามเท่านะมึงดูเลขขวาบนน่ะตัว
ไปชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยก็ไอ้ชูเพื่อนหน่อย
เราดึง
ไม่บอกว่าปิดตัวหน่อยพี่
โอ้ข่วย
ต่อดึงเพื่อนนี้ต่อมึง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 ดึงเพื่อนนี้
ผู้ขอบคุณครับพี่แม็กพันสามห้าสิบโอ้โหพี่ เกินไป
กันนะอย่าให้พูดมานะใจเย็นนะ
ขอบคุณนะครับพี่ โอ้โหพี่ ขอบคุณมากครับ
สิบแปดสิบเอ็ดสิบแปดสิบเอ็ดขึ้นมาอีกเรามียี่สิบห้าเฮ้ย
เอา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 
วิ่งได้ไอ้แวน
เอ้ยโค้กโค้ก
ตามตามกันนะวิ่งต่อเดี๋ยวพี่วิ่งให้เดี๋ยวพี่วิ่งให้พี่วิ่งให้
โอเค
โอเคโอเค
ถอยสิ ซอยติ๊กติ๊กติ๊กกี้
เฮ้ยขวาขวา
ได้แต่ห้ามรักซอยได้แต่ห้ามรักซอยได้แต่ห้ามรัก
พี่มันจะบอกว่าออกเลยออกเลย
ไอ้นี่คนนี้คนนี้คนนี้
เดินเหยียบกันหมดเลย ไม่ชุบเลยอ่ะตู้อ่ะเหยียบเหยียบพี่สองสามรอบ
ใช่พี่ตู้ทำไมไม่ชุบเลยอ่ะพี่เมื่อกี้ผมดูอยู่นะ
เพิ่งเก็บได้ไหม
อ๋ออ๋อพี่บูมเหรอไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
ตู้ไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกไม่ใช่ตู้
ไม่เป็นไรพี่บูมไม่เป็นไรพี่
แล้วอีโก้ไอ้เหี้ย
มันกดเก็บแล้วมันไปเลย
ใครมีรถที่ที่ไอ้นี่ไหมที่โรงพยาบาลบ้า
พี่แวนเราไหมพี่แวน
ไม่น้ำผมผม
พี่ยูขอบคุณนะครับพี่แม็กขอบคุณนะครับ
ไปกินข้าวก่อน
มีร้านไหนว่างไหมครับผม นาวนาวนาวมานาวมาร้านพี่ว่างมา
ริมเลมาริมเล
แม็กไอ้พี่แวนไปด้วย
ผมผมมากับพี่แวนแล้ว
ไอ้
ขอตึกแดงนะตึกโซนมาตึกโซนไอ้นาวมาลิตึกโซนนาวแดง
มัด
ถ้าขับแวนถ้าขับผ่านป้ายก็ไปกดลงเลยก็ได้นะ
ได้
ร่างกายเราเป็นอะไรอีกร่างกายเราเป็นอะไรอีกวะเนี่ยแรงมาจากไหนเนี่ยไปผู้เล่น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 กินข้าวแล้วแรงมาแล้ว
ยืนมองคุยแล้ววะ
เราได้ป่ะพี่เราได้
มันไข่ไข่ตอนนี้พี่รับเลทอะไรได้
ไม่ได้โก้
โอเคพี่
ออก
มึงเอามึงเอาไอ้ไอ้ไอ้บัง
กูจะเอามาไหนเพื่อน
วงอยู่ในวงร้านเพื่อน
เออรู้รู้เพื่อน
กั้นควายไว้เหี้ยกูเมื่อกี้
อันนี้คือ airdrop สี่ทุ่มก็ลงทะเบียนเหมือนเดิมเหรอแบร์
ต้องเพื่อนไม่ต้อง
เป็นแบบเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่สี่ทุ่มคือฟ้าแดงอันนี้คือให้ลงมาสำหรับต่อพรุ่งนี้ไปเลยไงจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
อ๋อ
เออ
แต่ผมของหลังร้านนะ
กูกูกู
อุ้ยตรงหน้าหรือตรงรุ่นอืมนี่ น่าจะตรงรุ่นว่ะ พี่ไปยืนไหนกันนะพี่
นาวรู้ปะเนี่ยเขาส่งอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้นาว อ่านยัง
ชิ้นส่วนปืนไงพี่ไม่ใช่เหรอชิ้นส่วนปืนมันห้าแสนใช่ไหม
แต่ก่อนหน้านี้เป็นโข
เงินดำเงินดำ
เอามีงานดำด้วยเหรอ
หมื่นแต่ว่าห้าแสนไม่เก็บแล้วเราเก็บเงินดำห้าหมื่นกับ
ฮะ
เก่าไอ้นาว
เอ้า
ส่งเลยนะ
พี่แวนห้าแสนไม่เก็บแล้วเหรอ
เก็บครับแต่
อ๋อ
ส่งแล้วยัง
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
ของโก้เหลือสี่แสนห้าอีกสามวันนะที่เว้นไว้อ่ะ
สี่แสนห้าเท่าไหร่แปดแสนไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ก็สี่แสนห้าอีกสามวันไง
สี่แสนห้าอีกสามวันคือ
วันนั้นที่ไอ้โต๊ดบอกให้เว้นไว้ก่อนอ่ะ
ไม่ผมส่งไปแปดแสนแล้วนะ
อะไรมันล้านอ่ะมันล้าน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 สอง
มันมีสองแสนอีกสี่วันก็คือแปดแสน
สอง
ไอ้โก้เป็นไรอ่ะดูในตารางอ่ะดูในตาราง
ไม่ทั้งหมดผมติดสองล้านกว่าไม่ใช่เหรอถูกไหมสองล้านกว่าผม
โก้คือโก้ส่งมาแปดแสนถูกไหม
อ่า
สองแสนสี่วัน
อ่า
แปดแสนส่วนอันเนี้ยคือมันมีสี่แสนห้าอีกก่อนหน้านั้น
กี่วัน
วันของโก้เลยสามวัน
สามวันสี่แสนห้าโอ้ล้านกว่าใช่ไหมพี่โอเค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 
เขาจะตอนแรกเขาใจดีนะตอนแรกเขาจะให้มึงจ่ายทีเดียวแต่ว่าเขาให้มึงจ่ายแบบว่าเป็นส่วนๆนะไปตอนแรกอ่ะ
โอเคพี่โอเค
มึงมีเงินไม่พอ
โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้ส่งอะไรมาครับลิสต์ขนาดไหนครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้นไอ้โก้นะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ดูในนี่ได้นะในปากหมุดของกลุ่มเราอ่ะมันมีที่วิ่งส่งไว้อ่ะเผื่อใครแบบสับสน
หนูหนูกดผิดขอโทษ
ดูง่ายกว่านะที่วิง
อืมจะเป็นลมเลยพี่สี่แสนห้าสามวันไหมวูบเลยเมื่อกี้
โคตรจะเป็นลมเดี๋ยวเจอของนาวกับของไอ้จงไปน่าจะหวบอ่ะ
อยู่ที่โฟเล็กใช่ไหม
จงนาวรวยจงนาวรวยไม่ต้องสนใจหรอก
เบอร์เบอร์อะไรเพื่อนเบอร์อะไร
รถสอง
อย่างเลย
วันนี้นะ
เออเดี๋ยวไปอาบแต่แต่แต่เขาสะอาดอยู่แล้วนะดูดิเอ้ยอาบแล้วอาบแล้วใช่เพราะเปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดแล้วเท่ากับอาบแล้วอ่ายังไม่อาบนะพูดเล่นขอโทษ
ใช่ปะวะ
ทาให้ได้ไหม
เยี่ยววัน
เออใช่ป่าวะไอ้เหี้ย
เหี้ยตากิ
เดี๋ยวไปอาบนะโอ้
แจ็คแฟนฉัน
ถึงวุ้ได้ยินแล้วโอ้โหโดนหักหน้าเลยเนี่ยมันขำกันเลยเนี่ยโอ้โหขายหน้าว่ะ
ก็ต้องอยู่อ่ะจับกลุ่ม
คนอะไอ้หลง
ไม่กดดีเยี่ยมกดนะ
ตาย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 
พี่วิ่งให้ไหม
โดนเนินตุรกีอาปีหีหมาจริงๆโอ้ป่วยข้าวก่อนนะ
โอ้ก็มึงลุกขึ้นมาชุบนะเดี๋ยวพี่ไปเล่นให้ดูว่าต้องเล่นยังไง
จะหลุดจะหลุดจะหลุด
วิ่งมาคนนึงนะ
ไปไกลๆกูดิไอ้มันไปไกลๆกูดิ
ชุบให้น้ำน้ำน้ำ โก้พี่ชุบให้
ดึงหนีแล้วแม่งยังโดนอยู่สัตว์เอ้ย
ลองล่างไหมก็ไม่น่าทันลองล่างดีกว่า
ได้ไหม
ไอ้เหี้ย
สอง
เอองอม
สี่สองสี่สองสี่สอง
ตึงเลยมึงค่อยๆตีมึง
ไล่ไปเลยเดี๋ยวพี่จะกัก
ไม่ให้กะลาเล่นเลยอ่ะ
มึงมึงกดตีมันไปดิ
ไล่เลยไล่เลย พี่เล่นก่อน
กูรอไม่จะรอไงล่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคนเดียวก็
ไอ้เจ้าผมตีพี่ลาล็อกผิดคนโทษเลย
ตีชื่อแวนนี่สัตว์
จะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
มา reset reset reset
มึงต้องปล่อยกูอ่ะเว้นมึงต้องปล่อยกูอ่ะ
เออเมื่อกี้ผมผมเห็นมันลงแล้วผมเพจพอดีแม่งล็อกผิดคน
กูสาแข่งได้ละเอ้ย
ใครวะเมื่อกี้ตัวอย่างเหม็นเลยกูสลบตายแล้วเมื่อกี้
พี่คิดไว้อยู่แล้วว่าโก้ต้องเทรดพี่
โคตรโคตรอาบน้ำปะ
ขอบคุณครับพี่ตู้รักพี่ตู้นะครับพี่ตู้ผมเมื่อกี้ผมไม่ได้นี่นะอ่ะอ่ะไม่อะไรนะครับพี่หลงอะไรนะครับพี่หลง
โคตรไม่อาบน้ำใช่ปะ โคตร
อ้าวครับอ่ะอ้าวครับพี่อ้าวครับอ้าวครับ
แต่ข้างใน เหม็นจัด
โอ้โห
ตกตายเลยเหรอพี่
พี่หลงหาเออเว้ยเอ้ย
เล่นในปั๊มก็ได้มั้งเล่นทีอะ
จะได้รู้แล้วรู้มือไปเลย ว่าจะได้เกิด
ถูก
แฮมหรือว่าจะได้เล่นต่อ
ถูกพี่ตู้ถูก พี่เอาจัดอ่ะเนี่ยแบกขอบคุณครับที่แบกพี่
รู้เนี่ย
แป๊บนึง
สองคน
จากนั้นเกมเบาเหรอใช่เหรอทุกคน ผมน่าจะปรับไว้เบาอะครับพี่
ตัวข้างบนอ่ะ เดินตีเสร็จ
ข้างบนเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวคนเดียวพี่เดี๋ยวคนเดียว น่ะ ที่หลังกูเฉย
ก็ปล่อยก็ปล่อยศพก็ปล่อยปล่อยปล่อย วิ่งไปไหน มาวิ่งมาของเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกี่คนเดี๋ยวเดี๋ยว เลือกกี่คนไป ตู้เล่นอยู่ปะ
ไม่ไอตัวนั้นมันอ้อมไปไหนไม่รู้เว้ยกูดักอยู่นะ
อ่าน่าจะน่าจะเจอ
โผล่แล้วโผล่แล้วอ้อมไกลจัด
โผล่หางโผล่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ถ้าสมมติผมตายผมจะบอกนะ
ไปต้องศพใช่ไหมพี่
สอง สาม
อุ้ย เชี่ยพี่ตู้โหดจัดพี่เมื่อกี้
พี่ต้องดักทาง
เมื่อกี้ไม้ตุรกีพี่อย่างเวอร์อะ
พี่ลา
ตัดเถยตัดเถยเข้า
ขอบคุณครับ
น้องชายนิดหน่อยเข้าโซนมา
อยากเล่นคนเดียว
บวกสี่บวกห้ากูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ดีจีป่ะดีดีดีจี
ไปหมดหมดไปพี่หมด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วิ่งมาคนนึง
ผมตีใครไม่ตายเลยวะ
น่าเด็กโก้
ไหนวะพี่
เอ้ยแวนรถเป็นไรอ่ะ
ตัวบักตัวบัก
ตัวบัก
กดวอลไปปะ กดวอล
หมดเดียวหมดเดียว
พี่อันนี้เราเล่นลูกเลย
ไม่ไม่ไอ้ที่แบบตัวจะบิน
เตือนก็
ไอ้แวน
เทติดมือว่ะ น่าน่าติดเนี้ยได้แล้วแค่นี้
มันต้องกดอะไรวะ
ลองฟิกบัง
ไม่มันต้องกดไม่มันต้องกดอะไรค้างไว้นะที่แบบว่ารถ
พี่ตู้เหลือพี่หลงเลย
เพื่อนตามพี่มาเราวิ่งไปหน้าร้านวิ่งไปร้านเรา
ไอ้เวนจะกดอะไรนะลอยลา
มันอ่อนแอจัดเลยว่ะไอโก้
เออ
ไม่กดฟิกบาร์คอปป่ะอะไรสักอย่าง
ไอ
มันกดมันกดแอด
ไม่ลาไป
มันอ่อนแอจัด
เออไอยูควยมีสี่มีห้าคนเรามีสี่คนเราแดกอะพี่
ใช่
มันมัน
ไม่เกิดปล่อยไม่เกิด
มันเปิดเอทแต่เรา
เบิร์เบิร์เบิร์
มันเปิดเอทแต่เราสเตทฝัดอะพี่โต้โคตรโหดอะ
อุ้ยได้สี่ชิ้นได้สี่ได้สี่เลย
อุ้ย
มัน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 
อะไรนะ
เครื่องสตาร์ท
มีรถว่างไหมครับ
มีไม่
มีครับ
ต้องแทงไป
นี่มากันสี่คนพอดีอ่ะแทงไปดิแทงไปดิโก้ ถ้ามึงทำอะไรอ่ะ ไอ้แบนอยู่ร้านไหนแบน
ไปร้านกลางเลยร้านกลาง
ไม่เป็นแคสเหรอ
เมื่อกี้กูเจอที่เต็มมันอ่ะไอชอนไอโบไอพาดา เมื่อกี้กูเจอที่เต็มมันอ่ะ
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายลูกจากคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy